ใส่ตัวเกียร์เลย
หลังข้างหลังนั้นใหญ่ไปเลยไปเรื่อยๆ จานเล็กเลยหน้าเล็กเลยหน้าเล็กเลยหน้าเล็กเลย หน้าเล็กไปเลยเล็กไปก่อนเลย อย่าไปกลางคันเดี๋ยวมันเป๊กเป๊กเสียจังหวะเหนื่อย เล็กไปเลย เล็กไปเลย ทวงเรื่อยๆไปใจแรงดีทวงเร็วใจแรงไม่ดีทวงช้า ใส่ไปเลยข้างหลังใส่ไปเลย ใส่ไป จะไม่เหนื่อยยังแรงหมด ใส่ไปใส่ไป
เดี๋ยว มาต้องไปดาวลง
เราแล้วหลวงไม่ถึงไปแล้ว
อุ้ย
เนี่ยถึงแล้วดีแล้ว ไปเรื่อยๆ ไปหลวงจะขึ้นรอดเลย ถ้าเกิดหลวงกลัวว่าทางมันยังยาวยังไม่ชันดีนะหลวงว่าคุมเกียร์ข้างหลังสักเกียร์นึง ใช่ไหม ไม่หมดแรงแล้วมีคนเลี้ยง
ไอ้อะ
รุ่นเลยอะไรวะ
แล้ว ข้างหลังใส่เกียร์ได้เต็ม ใส่เกียร์เล็กไปเลย ทิ้งจังหวะทางไปเลย ไปเรื่อยๆพักบนรถ
ตกมานี่เดี๋ยวตกมานี่
ถูกแล้ว
ตกเลยใช่ไหม
แน่เต็มที่แล้วไปเบาๆเรื่อยๆมาแล้วอย่าออกนะ
นี่ตู้แล้วตู้แล้ว
เอาบอลมา
มองไม่เห็นมึง
ตะโกนรถอย่างเดียวนี่ เอาเริ่มจะขึ้นแล้วนะ
กูเดินจะขึ้นแล้ว กูไม่ได้เลย
นี่ยังขึ้นรอดอยู่เนาะ จานใหญ่ไปเลยบอลจานเล็กกันต่อจานหลังกัน ไปเลย
ข้าวหลังก็เกี่ยว
ของผมยังใส่บนเลย
ทิ้งระยะทิ้งระยะ
เยอะ ข้างหน้าเล็กเลย
ผมลงหรือไม่เนี่ย
มาได้แล้ว
ได้เลยได้เลยลงขึ้นเลย
ถ้าลงก็ดาวกลับนะ ก็อย่าร้อยที่ไม้นี่จริงฝัน สมมติ
แบ็คอะ
ทีมเราเจอเขาสู้ตาย
ซอยไป ต้องรีบต้องรีบนะ ท่านก็รีบแบบเยี่ยมหมดเลยอะ ขี่แบบเรื่อยๆอะไรหลวง
มันมีทางลงชวนยังไง
มีตลอดเลยเดี๋ยว เนี่ยหมดแล้ว เนี่ยเหมือนโบดังเนี่ยเราจะพักเราก็พักแบบนี้ พักแบบไม่ต้องขี่ไป พักบนรถเลย เออต่อ
ทิ้งระยะทิ้งระยะ
ยานี้เอา เอ็นไม่ใช่หวังเอ็นไปเลย เอ็นยังไหวอยู่ไหม ถ้าเราพักเนี่ยเราปั่นช้าๆเลยตอนนี้ หัวจะสายนี่ ไหว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ พักบนรถพักบนรถ ยีหมดแล้วยีหมดแล้ว เรื่อยๆเรื่อยๆ พักบนรถอะไรช้าๆไป เดี๋ยวรอขึ้น พักบนรถเลยบอลพักบนรถ ช่างเอ็มจะได้ ช่วงนั้นแหละเอา ตรงนี้ซอยนี้ก่อนซอยนี้ซอยนี้มันเป็นหลุมซอยนี้ เอา ดูว่าช่างขวัญจะได้ เบี้ย200ไหมอาจารย์ให้ พักบนรถ ต้องไปรถ เจน
เข้าใจยังเอ็มหรอ
เจนเรื่อง เปิดทางก่อน บอกแล้วเอาเกียร์ตับเพื่อน เอาแล้ว
ไอ้ใจโลโลโล
อย่าร้อยยังไง
ไม่ถูกจัง
รู้สึกยังไงครับ
ก็ตอนนี้ก็ใจได้ครับ ไม่เท่าไหร่
ใช้ ไปไหนครับ
ซื้อเบียร์ครับ
คนยังไม่สอง เรื่องอะไรที่มันอยู่บน สายการโลกของเราเนี่ย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทิ้งระยะนี้ทิ้งระยะ บอกเลย ทิ้งระยะนี้ ทิ้งระยะนี้วันอาทิตย์เลยจะที่จะต้อง
ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปยัง
นี่ฝันนี่ ฝันแต่มันดังกว่านี้ แต่ก่อนไม่ดังที่อ่ะฝันทำมันดังเลย
ไม่เช็ดยังไม่ดีดิ
แล้วแต่
เหลือไหมเลย
อ่ะ
ทิ้งระยะทิ้งระยะ
นี่คือระยะเลย
ทิ้งระยะ
อ่ะ
ทิ้งระยะ อะไรพอเลยอ่ะอ่อน
เหนื่อยอ่ะ
คุณซิบลังกันหนู
โอ้โห
คุณซิบลังกันหนูช่างเอ็ม สุดยอดเลยทีมเรา อย่า ออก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  ออกเลยเสียรักออกเลยเสียรักออกเลย สุดยอดเลยทีมเรา ไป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  เร็วเร็วอู้อู้อู้
เหยียบไปไหนก็ได้
อย่าออกไอ้ยา ไอ้ยาไปฟังทางผมมา
เหยียบไหมเหยียบไหม
อันตุย
เล็กไม่ได้
ผมขึ้นได้เลยนี่ อย่าเท่งอย่างไร ทีมเดียวกันบังลายกันเองนะ
เป็นลมได้เนี่ยไปได้ไหม
แบบเหลือมาสิที่ ขึ้นบนดิ
ไม่ไม่ เอาขึ้นเลยเชื่อไหม ก็รู้เรา เราต้องเป็นเลยนะ
โอ้ย
ตัวเดียวไม่เลย
ข่าวเลยล่ะ
อะไรอยู่นะ ก็คือว่า จอยอย่าจอย
บังไล่กันเองเลยเบ้อ
นี่ก่อนที่รอดอยู่
นี่อ่ะ
ที่รอดอยู่ สุดยอดเลยหลวง
โอ้
ยอดเลย ไหนวะ
ยาวมีร้อยมากนี่
ไหนวะ
เอ้ยเป็นกองเลย ชมวิวชมวิว วันไทยวันนั้นกันไหน ได้จุดติ้งไม่มากนะ
แค่ตายอยู่เหลือตายอยู่ ต้องฝันด้วย เนี่ย เที่ยขึ้นนี้มาเอาธรรมชาตินี้นะ ขึ้นแบบไม่ไหวก็ไม่เป็นไร ตอนเพื่ออาจารย์เพื่อนเดือนบอก นี่เลย
เอ้ทิ้งเลยอย่าตามหลังคนถึงเขาเสียหลักอะถึงไปขวางทางไอ้อย่า
ไม่
ก็ต้องเปิดไลน์ให้
เขานี่ต้องปล่อยมาที่คนเลย
ไม่แล้วก็ต้องเปิดไลน์ด้วยเขาขึ้นไม่ไหว
กับบังอ่ะ คือเจ้าว่า
ผมขึ้นได้เมื่อกี้ผมเลยหมดที่อย่าถือเป็นเสียหลักถึงขวางทางเรียบร้อยเลย
เพราะว่า
ก็ต้องเอารถออกเลย
ไม่เจ้าว่าเคยหลอกปุ๊บตกเลย
ยกชีพชีกออกเลย นี่ต้องตกลง
แม่งกันติดกันมาละ
กันไหมนี่
นั่นนี่
คันแรกติดคันหลังติดมันเลย
เนี่ยตรง
ไม้ก็เหล็กถ้าหยุดปุ๊บก็ยกหลอดออกทางมาเลย
เอาจะถือออกมาออกกำลังกาย ช่างเอ็ม
ได้เกินนี่เดี๋ยวไม่นับเลยนอนอื่น
ลื่นผมวันนั้นแต่ว่าการบ้านในหนูเกือบล้นก้อนไม้ไปอยู่หลังเพื่อนนะ พอตอนนี้ทิพย์อันเนี้ยลื่น
ใส่คลิปหน่อยนั้นร้องมันดื่น
เอามาเลยลังหนึ่ง
โอ้เอาไม่ใช่อาจารย์
อ่อนอ่อนนิดโอรถจัง วันนั้นนิดโอรถจังเผื่อเจอของจริง
พูดอย่างนั้นเลย
อ่อน อ่อนเลย
แต่ว่าเดี๋ยวเห็นวิวเห็นยัง
อ่อนไหม
เดี๋ยว
ยอมรับไหมอ่อน
ก็เวลาคิด
ไวขึ้นไวลงใช่ไหม เดี๋ยวลังนึงยังหมุนทางยังไกลเลย นี่ไม่ถึงครึ่งเดือน ทีมเราเป็นเบื่อ
โอ้
ทีมเราเป็นเบื่อบังไล่กันเองอะไรวะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยทีหลังเสียรักนี่ยกรถออกเลย
ยกไปเลย
เสียรักนี่ยกออกเลยยกออกจากกันเลย
ลงไปเรื่อยๆถอยมา ลงเลย
นี่เขาจะคนจริง
ลงไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง เอาอีกจับอีกจับอีกจับอีกลงไม่ต้องเก่ง
ลงมาเลยลงมาเลย
ลงเลยลงไม่ต้องเก่ง โอ้
นี่ต้องกินหวยหางแล้วก็จะมาฝาก
โอเค